สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาปนิก songporn ก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหาของสถาปนิก songporn คนหนึ่งนะครับเขาห่างหายเขาได้หายไปหลายปีมากๆนะครับ อยู่ๆเขาก็ได้เฟซมาบอกนะครับเล่าเรื่องราวของอาจารย์ songporn ว่า คิดถึงอาจารย์ songporn มากแล้วนับถืออาจารย์ songporn มากแล้วอาจารย์ songporn คือต้นแบบเป็นไอดอลสำหรับเขา แล้วเขาก็นับถือมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยสอนเขาแล้วนะครับ เป็นยี่สิบปีมาแล้วนะ ซึ่งเขาก็มาเปิดเผยเพราะว่า ก็เราก็คิดว่า เอ๊ะ เพราะอะไรถึงมาบอกว่าความเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์มันมีเพดานอยู่ เขาจะไม่ได้กล้าพูดทุกเรื่อง แต่ว่าเก็บความในใจไว้เป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ ว่าอาจารย์ songporn เนี่ยคือต้นแบบคือไอดอลคือสิ่งที่เขาจะต้องทำตามต้นแบบที่น่าภาคภูมิใจของเขาอะนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ส่งมาให้อาจารย์รู้ทุกอย่างนะครับ ว่าความหลังและความรู้สึกของเขาเป็นยังไง ซึ่งเขาบอกว่าอาจารย์ songporn เนี่ยดังไปถึงไกลมากนะครับ ดังไปถึงทั่วประเทศ ทุกคนรู้จักหมดสถาปนิก songporn เขาไปคุยกับวิศวกรคนหนึ่งนะครับ ซึ่งโลกโลกมันกว้างมากนะ แต่วิศวกรคนนั้นเนี่ยยังชื่นชมสถาปนิก songporn ตลอดว่าสถาปนิกของประเทศไทยต้องอาจารย์ songporn คนเดียวเท่านั้น เออเนี่ยมันแปลกนะครับ เพราะว่า